5 วิธีรับมือกับความรู้สึกแย่ในวันที่ไม่ไหว ข้อ 1 หายใจเข้าลึกๆ แล้วหยุดสัก10วินาที บางครั้งแค่การหายใจก็ช่วยให้ใจเรานิ่งขึ้นได้ ข้อ 2 บอกตัวเองว่าวันนี้ไม่เป็นไรที่จะไม่โอเค ยอมรับความรู้สึกตัวเองโดยไม่ตัดสิน ข้อ 3 หยุดเสพทุกอย่างที่ทำให้ใจหนัก โซเชียล ข่าว หรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกแย่ ให้พักมันไว้ก่อน ข้อ 4 ขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่ตรงนี้ แม้วันนี้จะไม่ดีที่สุด แต่คุณก็ยังพยายาม นั่นคือความกล้า ข้อ 5 ทำสิ่งเล็กๆที่สบายใจ เช่น ฟังเพลง เดินเล่น หรือนอนพัก อย่าบังคับตัวเองให้ต้องดีขึ้นทันที แค่ดูแลตัวเองเบาๆก็พอ วันแย่ๆ ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป ใจดีกับตัวเองไว้ก่อน แล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น